สวัสดีค่ะ พี่น้องจ้า พบกับไหมศรีอีกแล้วเนาะค่ะเช้านานอร์เวย์ Channel พี่น้องจ้าดูนี่ค่ะ นี่อะไรเอ่ย โอ้ยแม่แกะ ลูกแกะแรกของปี ลูกแกะแม่แรกของปีมาแล้วจ้าพี่น้องจ้าโอ้ยจักเว้าจังใดเนาะอันลูกแกะแม่แรกแม่แกะลูกแรกว่าสันโอ้ยกลับหน้ากลับหลังอยู่อย่าถือสาไหมสิเด้อจ้าพี่น้องจ้า <laughs> อันเว้ากลับหน้ากลับหลังเดี๋ยวไหมศรีจะให้ดูนะคะ อ่าเดี๋ยวกลับกล้องให้ดูจ้า นี่จ้าพี่น้องจ้า เราต้องใช้ไฟให้เขาเนาะค่ะเนาะเพื่อทำความอุ่นจ้าพี่น้องจ้า เขา สงสัยเขา มีลักหลับกันเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ถึงคลอดก่อนสามีอ่าแฟนใหม่ซีบอกว่า ตัวหนึ่งเขาไม่เอาเขาไม่เอาลูกตัวหนึ่งนะคะ เขาคลอดเมื่อคืนนี้จะไม่มีใครเห็นเนาะค่ะน้องคลอดตอนกลางคืน คือมันยังไม่ถึงเวลาคลอดจ้ะพี่น้องจ๋า มันยังไม่ถึงเวลาคลอดนะคะ จริงๆอ่ะจะเริ่มคลอดอ่า จะเริ่มคลอด กลางเดือนหน้าค่ะช่วงกลางเดือนไปหาอ่าท้ายเดือนเนาะค่ะเนาะ ไปหาไอเดือนกลางเดือนมีนา ไปหาเดือนเมษาเนาะค่ะเนาะเขาก็จะเริ่มคลอดจ้ะพี่น้องจ๋าแต่นี่ แต่นี่คลอดก่อนเนาะค่ะเนาะ โอ้ยบอกยังไม่ได้กินนมเลยตัวนี้เป็นไงมั่งคะเนี่ยลูกฮะ ฮะ เป็นไงนี่ คือแม่เขาไม่เอาเขาเนาะค่ะเนาะเราต้องป้อนนมเขาจ้ะพี่น้องจ๋า เราต้อง เราต้องเอานมแม่มาป้อนเนาะค่ะเนาะ คือตัวตัวตัวหนึ่งจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ ตัวนี้ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่แต่ตัวนี้ อ่า ตัวอีกตัวหนึ่งแข็งแรงแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าเริ่มแข็งแรงแล้วเนาะค่ะเนาะโอ้ยอย่าเหยียบกันสิลูกเห็นดูสิ นี่ตัวนี้คือ โอ้ตัวเมียคือ ยังไม่ค่อยแข็งแรงนะคะเราก็ให้เขานอน เราก็ให้เขานอนอยู่ที่ไฟค่ะพี่น้องจ๋าเราทำไฟอุ่นให้เขาเนาะค่ะเนาะ คือตอนนี้อากาศมันยังหนาวอยู่จ้ะพี่น้องจ๋า แล้วทีนี้ เราก็ยังไม่ได้เตรียมที่ เตรียมอะไรให้เขาเนาะค่ะเนาะคือ แฟนใหม่สีเอาให้เขานอนหญ้าอุ่นๆเลยค่ะพี่น้องจ๋าให้เขานอนที่พื้นที่หญ้าอุ่นๆเนาะค่ะเนาะ นี่จ้า แกะน้อยสองตัวแรกของปีนี้เนาะค่ะเนาะแกะน้อย สองตัวแรกของปีนี้แม่เขาห่วงจ้ะพี่น้องจ๋าแม่ห่วงลูก เดี๋ยวไมซีก็จะออกไปแล้วเนาะเพราะว่าแม่เขาห่วงลูกเขาเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋าเอาคุณขาคุณจะไปไหน คุณจะไปไหนออกมา อันนี้อันนี้มันเป็นน้ำตรงนี้มันเป็นน้ำเนาะให้ให้ให้แม่เขากินน้ำตรงนี้ คุณคะ คุณจะไปไหนคะ ออกมาออกมาอ่ะเอามานอนอยู่ตรงนี้อ่ะ เอานอนอยู่กับเพื่อนนี่อ่ะเอาพี่นี่อ่ะ เอานอนลง นอนลงสิ เอา นี่คุณจะเดินไปไหนน่ะเห็นว่าเดินได้เนี่ยเอาเอาตาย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  อ่ะโอ๊ยตายแล้ว เออนอนอยู่ตรงนี้แหละ เอ๊ไม่เดินนะคะไม่เดินนะคะ เอาแม่หวงแม่หวงแม่หวง โอเคพี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะ แล้ว ไหนสิคะดูหน่อยเนี่ยคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่จ้ะพี่น้องจ๋าอุ้ยคุณสามีพาไอเอานมมาพอดีเดี๋ยวให้สามีป้อนเดี๋ยวไม่สีพาดู เขาป้อนนมกันเนาะจ้ะเนาะ
Det er veldig.
เดคูเมลซัน
Ja, jeg molka sauen litt.
อืมอันนี้เอ่อดูบัตรนะดีซ้ำแมน
Ja.
อืม อันนี้อ่าเราต้องป้อนนมเขาเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเขายังไม่แข็งแรงจ้ะพี่น้องจ้ะ ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นยังไงเนาะ รอลุ้นอีกวันสองวัน อ่าเขาจะเอานมแม่ผสมกับนมวัวจ้ะพี่น้องจ้ะ ผสมกับนมวัวเนาะค่ะเนาะ ป้อน กินนมกินนม เอ้ย Men du du ikke gi på den andre?
Nei, den drikker jeg sjøl.
โอเค ป้อนป้อนแค่ตัวเดียวนะคะตัวนั้น
Jeg er ikke sikker jeg vil ha dette lam.
คือ โอ้ย
For det, den lå langt vekke ifra når da jeg kom ut.
เดี๋ยว
Så
รอ รอ
Og så var det en annen sau som holdt på å slikte på.
โอ้
Det var en annen sau som ville ha det.
โอ้ รอดูนะคะว่าแม่เขาจะเอาเขาหรือเปล่าเพราะว่าแฟนบอกว่า ตอนที่เขาเห็นน่ะ คือเขาอยู่ไกลแม่มากแล้วแม่ตัวอื่นน่ะจะคือแม่ตัวอื่นน่ะจะเอาจะเอาลูกตัวนี้เนาะค่ะเนาะ ถ้าถ้ามีแม่ตัวอื่นมาแบบมาเลียมา อะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็จะไม่เอาจ้ะพี่น้องจ้ะเขาจะไม่เอาลูกเนาะรอดูว่า จะเป็นยังไงเนาะค่ะเนาะ ป้อนป้อน รอดูอีกสองสามวันก็จะรู้ผลว่าเขาแข็งแรงไหมแม่เขาจะเอาเขาไหมเนาะ ก็ยากอยู่นะพี่น้องจ๋า การเลี้ยงสัตว์เนาะค่ะเนาะต้องดูแลต้องเอาใส่ใจ ต้องเอาใจใส่ทุกขั้นตอนเนาะค่ะเนาะโอ้ยไม่สีก็พูดผิดพูดถูก กินอยู่นะ Hun drikker jo.
Ja, hun var flink. Jeg hadde ikke trodd det.
Ja.
Trodde dette her skulle bli gale med sonde og alt, men
Ja. Ja, det går nok bra etterpå, kanskje.
jeg håper jeg blir sterk, men jeg får gi henne hele veien, så.
Mm. Ja.
Til dess jeg ser at du får mor vil ha henne.
กินนมเก่งอยู่นะ คิดว่าเขาจะไม่กินเก่งเนาะ คิดว่าเขาจะไม่กิน ถ้า ถ้าเขาไม่กินก็คือเราต้องให้ทางสายยางนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ ค่ะ Det er godt.
Nei, det var jenta.
Jente.
Men gutten får
อ่ะ
så kan du ligge der og hvile.
Å ja. Ok.
Men bare se om jeg vil ha den mannen.
โอเคพี่น้องจ๊ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะใหม่ศรีพามาดูแกะ อ่า ตัวแรกของปีเนาะค่ะเนาะแม่แรกของปี ถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจใหม่ศรีนะเด้อจ้าพี่น้องจ๋าใหม่ศรีเลิกงานมาไม่เข้าบ้านเลยนะคะ วิ่งขึ้นมาดูคอกแกะก่อนเลย ยังใส่ชุดที่ไปทำงานอยู่จ้าพี่น้องจ๋าโอเค ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ